เอาเอาเกียร์ไว้ในรถ อันนั้นคอมแอร์ อาคอมแอร์ถอดแล้วแต่เอาลงไม่ได้ ก็ต้องห้อยไว้
อ๋อถ้าเกิดลงต้องไว้ข้ามใหม่
ถ้าถอดถอดท่อแอร์ด้วยพี่
แล้วไฟที่ไฟที่ไปเลี้ยงไอ้นี่ต้องถอดไหมไฟที่ไปเลี้ยงแอร์
คอมแอร์เป็นไฟ high volt
นั่นสิต้องถอด
ถ้าปลดปลด high volt แล้ว
เปล่ามันมันมีสายไฟที่จะมาจ้ำเข้ากับตัวนี้ไหมหรือว่า
พี่ลองปล่อยครับ
อ๋อมันจะเข้าที่ตัว
ลองปล่อยเลย
แล้วรีเลย์รีเลย์อยู่หน้ารถที่เป็น
แสดงว่าไม่ต้องไม่ต้องถอดก็ได้ ไม่ต้องปลดไม่ต้องปลดปลั๊กออก
ปล่อยเลยครับปล่อย
มัดไว้แล้วกันอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
โยโย่
เขย่าดูนิดนึง
อยู่นะ
โยโย่
ครับอยู่ทั้งวัน
ทีนี้ทีนี้ดูดูว่า
เปลี่ยนมือก็ได้นะ
onboard ตัวอะไร
ดู ดูว่ามอเตอร์มีสายไฟพ่วงอยู่อีกไหมถอดหมดหรือยัง
มอเตอร์
จากมอเตอร์มาหาเกียร์มีสายอะไรติดอยู่อีกไหมที่เรายังไม่ถอด
คอนเซิร์ฟเวอร์
ไล่ถอดสายให้หมดก่อนครับ
สายเนี่ย receiver เนี่ยใช่ไหมเนี่ย receiver ป่ะสายเนี่ย
ก็ออกมาหน่อยไหม
ข้างบนมีไหม
เนี่ยเหรอสาย receiver เนี่ยนี่อันนี้ตัวนี้
สายกาว
อ่ะเข้าพี่อ่ะเข้าไปเลย
เมื่อกี้ receiver ถอดถอดไม่ได้ครับมันติดถอดไม่ได้มันติดฝาบนอ่ะมันมันเหมือนกับว่า
receiver
อ่ามันดึงออกมาแล้วมันจะไปมันติดกับโครงบน
เราถอดทางตัวได้แล้ว
ไม่เป็นไร
ตัว
ตัวไหนไม่ถอด
ตัวมอเตอร์ถอดได้ไหม
ตัวมอเตอร์น่าจะมีร่องถอดอยู่
ต้องเกี่ยวเห็นเห็นสลักไหมอะคือมันจะง้างแล้วดึงอะ
แป๊บนึงนะ
มันจะถอดยากนิดนึง
หมดแรง
มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่เต็มที่ไง
เออใช่
มันต้องสูงอีกหน่อยไหม
มันต้องหาคนตัวเตี้ยมา
ดึงทางข้างล่างเลยดึงทางข้างล่างเลยครับ
ใช้แรงนะ
มันพื้นที่น้อย
สูงไปยิ่งเสียว
ต้องใช้แรงมาก
ถามอาจารย์ขึ้นไปไหน
เตี้ยมันก็มันใกล้ไงไม่ต้องติดอะไรมาก
คนใส่หมวก
อ้าว
ถ้ามันไอ้นี่พี่ก็แตะนี่นะจะได้ไม่
เอาไปไหน
ขึ้นไปดี
เอาสูงขึ้นอีกหน่อยไหมฮะ
อุ้ย
เอซีใช่ป่ะ
เอาสูงขึ้นอีกไหมครับ
อีกหน่อย
เอาอีกไหมพี่เอาอีกไหม
ได้ไม่เมื่อยคอ
สูงไหม
อีกหน่อยก็ได้ออก
มันถอดได้ปลั๊กที่คอไอเอาขึ้นเวอร์ไม่ได้
อ๋อ ต้องดึงดี
มันดึงแล้วมันติด
เดี๋ยวแล้วผมกำลังเอาออก แต่ว่าผมไม่
ๆ เจอแล้ว
นี่ไง
ใช่ครับกำลังจะออก
นั่นแหละฮะมันมัน
ต้องง้างต้องง้างง้างก็ได้แล้วก็ดึง
มันจะมี
ไม่ได้กดนะ
นี่ไงมันจะมี
ไม่เงี้ยง
เดี๋ยวครับแป๊บนึง
ง้างออก
ปัญหาคือผมเมื่อยแค่นั้นเอง
มันมองไม่เห็น
นิ้วมองก็ไม่เห็น
ผมไม่เห็นเอาปลั๊กเอา
ขึ้นเลยพี่ขึ้นอีกไหม
รู้นี่เห็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเอาลงก่อนแล้วไม่จะเอาขึ้นอีกสักข้องนะ
ก็ดีครับก็ดีครับ
ยากถอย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 
ลงจากรถครับ เดี๋ยวจะยกกันลงจากรถ
โอเค ก็สูงเลยเป็นแง่งที่มันไปล็อก
ให้อีกก่อน
คอแล้วเขียนเอาไปด้วยอย่างด้วย
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นไหมขึ้นอีกไหมนี่ก็ต้องย่ออยู่ดีอ่ะ
มันติดแรง
เอาขึ้นอีกข้อนะ
เนี่ย
เอาขึ้นอีกข้อนึง
ใช้แรง
แล้วสูง
พอแล้วครับ
ได้แล้ว
พอแล้วครับ
ไอคอนข้อมือ
มันต้องเกี่ยวเกี่ยวให้มันง้างออกมา
อ้าวดูดูดูดีๆมีสายอะไรเหลืออีกไหม
มีสายเล็กอยู่สายเส้น
อ่ามีสายเล็กอยู่เส้นหนึ่งเอาออกด้วยครับเอาออกด้วย
ได้ไหมมัน
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ขันมันก็มอง
ไม่เห็นครับไม่เห็น
แสดงว่าตัวนี้ต้องไป ดี ซี ดี ซี to ดี ซี ดิเส้นเนี้ย
มันลงมาได้ไหมพี่
นั่นแหละสายเล็กอยู่แถวนั้นเลยครับสายเล็กอยู่แถวนั้นเลยครับ
ตัวนี้เป็นน็อตอะไรวะ
อ่ายึดน็อตเบอร์สิบสามไว้
ไม่ใช่นี่ตัวเล็กครับ
อ๋อ
ขอประแจเบอร์สิบสามแหวนข้าง
อ๋อตัวนี้โอเค
นี่งานช้างเลยเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วพี่เออ
เออเจเจตัวก๊อกแก๊กของอาจารย์ของมัน
อาจารย์ไม่บอกนี่ก็ไม่รู้เนี่ยทำอย่างเดียว
ไอแหวน
ทำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็เป็นสายกาวอ่ะจะเป็นทำตัวไม่ออก
เก่าเลย
ผมจะว่า
ไอ้น็อตนี่มันยึดอะไรฮะไอ้น็อตนี่มันยึดหน้าแผ่น
ไอ้ตัวนี้ครับ
แผ่นหลังเหรอเป็นหลัง
ไม่ตัวนี้คือกาวครับ
เป็นกาว
กาว
กาวอ๋อ
อ่ะโอเคเอาแหวนสปริงหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดไหมหมดไหม
อ๋อ
เช็คสายก่อนเช็คสาย
ยังไม่หมดสายล็อกเบรก
สาย
ไม่มีแล้วครับ
ไม่แล้ว
ตัวนี้
แล้วมอเตอร์ต้องเอาฝาครอบออกไหมอาจารย์
ไม่ต้องเดี๋ยวเอาลงมางั้นเลย
เอาเบอร์สิบสามมาปลดตัวนี้ด้วย
แตก
เนี่ยตัวนี้อีกหนึ่งคน
สิบสามเหรอครับ
อ่าสิบสามแหวนข้างเหรอพี่บล็อกก็ได้แหวนก็ได้
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่เอาเอาเอาเดินมากันครับ
ต้องต้องใส่หมวก
อาจารย์มันลงมาทางอันนี้
ไม่ต้องบล็อกอ่ะ
เ
เอาแหวนไอ้บล็อกไอ้เรียกไม่ถูก
บางมุมใช้ก๊อกเต็กตัวนี้ได้นะครับเบอร์สิบสาม
มาพี่มามามาให้พี่มาทางนี้ถนัดอ๋อทางนู้นก่อนเหรอ
เอายังไง
สิบสามให้พี่ตัวนึง
อาสายออกหมดหรือยังสายออกหมดหรือยังดูก่อนครับดูสายก่อนมีสายตรงไหนอีก
ไม่ใส่นะ
สายยังมีอยู่ไหม
เอาคานนี้ลง
<laughs>
สายหมดแล้วครับ
ดูคานดูคานในคานเรามีอะไร
สายเกียร์
มีนี้
สายเกียร์
อันนี้ด้วยไหมเอาเบอร์สิบสามไหม
อันนั้นอันนั้นติดอยู่ที่เกียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่เอาเกียร์ลง
ไม่เอาเกียร์ลง
แต่ว่าเรา
เอามอเตอร์ลง
เอามอเตอร์ลงมันติดไหม
ไม่ต้อง
ติดไหมสายคลัตช์อะสายสายเหยียบคลัตช์อะติดเปล่า
อย่าเพิ่งถอดนะพี่ใจเย็นเอาถอดสายถอดสายไม่ถอดไม่ถอด
อ่านั้นอ่าอันนั้นก็ต้องออกสายติดอยู่
เอาออกพี่ เอามอเตอร์ลงเราก็เอา rack นี้ลงมาเลย
อ่า
เอาเนี่ยออก
เอานั่น
เพราะเราเอาจะเอานี่ลงมาทั้งอันนะ
เอานี้อันหนึ่ง
ใช่
สายสายเหยียบคลัตช์เอาลงไหมเอาออกไหม
เอา ทางนี้
เขาเอาลงอ่ะเพราะว่ามันไขว้อยู่
ปล่อยเอาออก
มันรอดอยู่
อ่ามันรอดอยู่เพราะว่าเราเอาอันนั้นออก
เอาลงมามันก็ติดกับสาย
อ่าปลดด้วยปลดด้วย
น็อตไปรู้แล้วเขา
น็อตที่ติดกับตัวเดิมแล้ว
ไม่ยึดไอ้นี่เขายึดเขายึดไปกับป้านแล้วไง เพราะเป็นแค่ตัวประคอง
ใส่หมวกไปเอาหมวกนี่
ใส่หมวกใส่หมวก
เดี๋ยวถ่ายรูปไปแล้ว
ไม่โดนโดนโดนงานเข้า
มันจะเสียสถาบัน
ใส่หมวกได้พี่เดี๋ยวพวก
ตอนใส่อย่าลืมอยู่ด้วยนะ
โมเมนต์โมเมนต์
ไม่อยู่ได้ไหมอ่ะ อาจารย์เขาช่วยได้อยู่แล้วเป็น
เดี๋ยวอาจารย์บอลเหยียบคลัตช์ไปก็ไม่มีคลัตช์เลยอ่ะ
ล่วง
ลื่น โอเค อ่าตอนนี้ตอนนี้คิดว่า คิดว่าสายน่าจะ หมดแล้ว นี่นี่เราเราจะเอามอเตอร์จากไอ้ชุดที่ไปเรียนกับอาจารย์พิทักษ์พงศ์มาครั้งที่แล้วลงมา เราจะแยกมันเป็นสองชิ้นอยู่ข้างบนเลย หรือว่าจะเอามันลงมาแยกข้างล่าง
แยกข้างล่าง
ระยะระยะที่จะเอาลงด้านหน้ามันช่องว่างพอไหม
เอาเลยเอามาข้างหน้าหน้าครับ
ถามผมอ่ะตรงนี้มันจะมี
ถอดนี่ง่ายกว่าป่ะ
หมดเลย
ถอดตรงนี้แล้วก็ยกลงมา
ช่วยช่วยกันวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะเอาอะไรลงมาก่อน
ต้องดัน
นี่มอเตอร์ลงมาก่อน
คือถ้าเราถอดตรงนี้ก็ได้
มอเตอร์อย่างเดียว ได้
ถอดอันนี้ก่อน
ได้
ถอดอันนี้ก่อน
ถอดนี้ก่อนให้มันเนี่ยพี่ถอดนี้ก่อนเลยมันจะมันจะเห็นประแจแล้วก็ถอยมอเตอร์
ถอดนี้ก่อน แล้วก็ถอดตรงนั้น
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีเราไม่เห็นไอ้ไอ้หกตัวหรอก เพราะมันเสียบด้วยไอ้เนี่ย
พี่จะทำอะไรอ่ะ โอเคก็จะถ้าน็อตฝั่งนี้จะเห็นครบนะครับฝั่งนี้จะไม่เห็น ฝั่งนี้จะเห็นยากเพราะข้างบน
ไม่แต่เราจะต้องมีแหวนหกอันใช่ไหมฝั่งเนี้ยที่ติดกับเกียร์มันจะมี แต่มันมันมีน็อตขังอยู่แต่ฝั่งนี้
ได้ทั้งคู่ครับถอดได้ทั้งคู่อ่าเจ้าไหน
ถอดชุดนี้
เดี๋ยวมันมีอีกต่อหนึ่งมีอีกต่อหนึ่ง
อ่าเอาต่อนี้ใช่ไหม
ใช่ถอดถอดทั้ง
ตอนนี้ก่อน
ต่อนี้นะ
ชุดนี่ไงถอดทั้งชุดนี่ไงแต่ว่าต้องถอดนี้ก่อน
อ่าถอดนี้ก่อน
อ่าเอาคานลงก่อนใช่ไหม
คาลงก่อนเลยพี่
คานลงได้นะ
ตามลงก่อน
เบอร์อะไรไม่รู้
เย็นเย็นเดี๋ยวตีหน้า
ดีแล้วพี่เนี่ยคำคำเครื่อง
ติดเนี่ยติด
ท่านี้เนาะ
คำเกียร์ดีแล้ว
เจ้านี้
ซ้ายขวา
ขึ้นเลย
อ่า
เลย
เพราะว่าพอถอดนี้ออกแล้วมันมีตัวนี้ยึดอยู่ตัวนี้
อืมไปเลยมันขึ้นเองอ่ะ
เย่
มีไม้ไหมพี่ต้องเอาไม้รองนี้ก่อน ไม้รองตัวนี้ก่อน
หาไหนก่อน หาข้ามมาอยู่
อ่ะข้ามมา
ฝั่งนู้นข้าม
อ่าค้ำเกียร์ไว้นะค้ำเกียร์ไว้
หายหายขา ออกให้
อ่าโอเค
ล้อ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 กระสายล้อกระสายเอาสาย
ไปเลยพี่
ใส่ออกล้อ
ไปเลยไปเลย
เก่งที่ทำเกียร์
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ทำไว้
นิดนึงพี่ เอาเอาเอาลงทิ้งพี่ ลงทิ้งเดี๋ยวนะ เอา เอาขึ้นเลย
เดี๋ยวนะ ขาขาของตัวนี้เผื่อเผื่อมันเข้ามาอีกตัวด้วยเผื่อขาอีกตัวด้วย
เอา
ระวังมันโดนไอ้นั่นเนี่ย ไอ้ยางเนี่ย
เอาพี่ขึ้นเลยเอาได้ละได้ละขึ้นเลย
เขี้ยวเขี้ยวมันถอดออกได้ ถอดน็อตอ่ะ
อ๋อมันชนนี่อ่ะ อ่ะพ้นแล้วครับขึ้นเลยพี่ ขึ้นเลย
ไว้ทำไว้
อ่ะโอเคพอแล้ว
อ่า
มันล็อกแล้ว
ถ้าจะเอาคานลงก่อนตอนนี้ มีน็อตกี่ตัวที่เราจะกระทำกับมัน สี่ตัว สี่ตัวพอไหม
นี่แหละครับ